โอเคนะครับผมกราบสวัสดีโอเฮ้ยอะไรกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องของแมวเป้านั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว ไม่ใช่มารีวิวหรอกครับมาสอนการเล่นสังเวียนนะครับผมตรงนี้เลยจำไม่ได้ว่าเปิดตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับผมสำหรับสังเวียนเนาะนี่ พอกดเข้ามานะครับผมก็จะเห็นว่า มีอะไรมากมายเลยนะครับผมเริ่มจากข้างบนก่อนเลยก็คืออันนี้เป็นทีมของเราเนาะถ้าศัตรูบุก โจมตีเรานะผมเพื่อแย่งอันดับเราเนี่ยศัตรูก็จะเจอทีมนี้นะผมทีมที่เราจัดเนาะ ไปส่วนเรากดคำนี้ได้นะผมคำว่าปรับปรับเนี่ยแล้วก็จะ ปรับทีมได้นะครับผมเห็นไหมเออ ส่วน ตรงนี้ก็คืออันดับนะผมก็คือตอนนี้ทั้งเซิร์ฟนะผมผมอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเองนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นกติกาเนาะอ่า กติกากดเข้ามาก็จะบอกกติกาการต่อสู้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะบอกรางวัลของเราด้วยนะครับผมว่า ทุกวันเนี่ยเราจะได้ของรางวัลตามนี้เนาะพอมัน reset วันเนาะครับผม เห็นไหม ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่อันดับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยผมก็จะได้เงินเท่านี้เพชรเท่านี้ดาวกระจายเท่านี้ต่อวันนะครับผมโอเค ส่วนตรงนี้คำว่าอันดับก็คือ นี่ครับเราจะดูได้ว่าอันดับหนึ่งคือใครสองสามสี่คือใครโอ้ อันดับหนึ่งอันดับสองนี่คือเวลจะร้อยกันแล้วนะเห็นไหม จะมีชื่อบอกเอแล้วก็กดกดรูปได้นะเนี่ย ก็จะบอก อ่า status ของคนที่เราดูเนาะอันดับชนะเท่าไหร่ นี่คือพลังรวมทีมเท่าไหร่นะผมก็โหแล้วตัวละครนะเพื่อเอาไปเป็นแนวทางได้นะเนี่ย เปิดเปิดอะไรไปนะงงหมดละ ส่วนบันทึกการต่อสู้ตรงนี้นะครับผมก็คือ เป็นการบันทึกการต่อสู้ที่ผมเคยไป ตีมานั่นเองเนาะนี่เห็นไหมโอ้โห แพ้ยับเลย ส่วนตรงนี้นะผมแลกรางวัลก็คือกดเข้าไปปั๊บอ่ามันก็จะเข้ามาหน้านี้ สังเกตว่าดาวกระจายนะครับผมก็คือรางวัลที่อันดับที่ผมได้จากเมื่อกี้เนาะมีทุกวัน ผมก็จะดาวกระจายมาใช่ไหมครับแล้วก็เอามาแลกชิ้นส่วนตัวละครตรงนี้แหละครับผมก็คือเป็นหนึ่งช่องทางที่ ได้ชิ้นส่วนตัวละครนะตัวไหนที่อยากเล่นไม่เคยมีก็ลองแลกดูกันได้นะครับผม ส่วนตรงนี้คำว่าเปลี่ยนเนี่ยก็คือกดได้เรื่อยๆนะมันก็จะสุ่มเปลี่ยนคู่ต่อสู้ให้เรานะครับผม ส่วนสามอย่างนี้ก็คือคู่ต่อสู้เรานั่นเองก็จะมีอันดับบอกพลังบอกเลเวลบอกเนาะกดเข้าไปก็ ดูทีมคู่ต่อสู้ได้นะอ่าอย่างอันนี้ แสนหกเลเวลห้าสี่ห้าสี่เนาะ แล้วถ้ากดท้าทายตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้ท้าทายเนาะตรงไหนก็ได้อ่าผมแล้วกันจึ๊บ อ่ามันก็จะกดขึ้นให้เราเราก็เลือกทีมเพื่อที่จะไปสู้ได้นั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผม เลือกทีมใหม่ก่อนอันนี้อ่าผมใส่เป็นทีมนี้ไปนะแล้วก็กดตี โอเค โอ้ ผมไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวผมก็ไม่ใช่ตัวที่ พี วี พี เก่งด้วยเนาะโอ้โห น่าจะแพ้ว่ะ โอ้ my god ตัวแท้งเขานี่น่าเล่นมากนะ ผมว่าตัวหัวทองเนี่ย เดี๋ยวผมยังไม่ได้ปั้น น่าจะแพ้ยับ <laughs> เรียบร้อยแพ้นะครับผมเรากดตรงนี้ได้นะคำว่าดูข้อมูลนะครับผมก็จะดูว่า ใครทำ damage อะไรยังไงที่ไหนอย่างไรนะเออ ก็สำหรับสังเวียนก็มีแค่นี้แหละครับผมเนี่ยพอสู้เสร็จปั๊บมันก็จะมีเวลา cooldown เนาะซึ่งวันหนึ่งสู้ได้ห้าครั้งนะครับผมสู้ฟรีเนาะพอหมด cooldown ปุ๊บเราก็จะตีได้อีกรอบหนึ่ง ก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับสังเวียนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย